สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผม ครับ วันนี้พอดีผมเดินทางผ่านมาทางอำเภอป่าแดดนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับผม ครับ พอดีมาดูเจ้าบ้านเปิ่นจ่อมเบ็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆเลยว่าแม่เปิ่นได้กันกอนะครับนะ แม่ได้ป่าพ่องก่อครับ เดี๋ยวขอ
ได้อยู่ได้บ่หลาย
ได้อยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพอกำนะครับ
ก็
ครับนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาสะเด็ดเนาะแม่เนาะ แม่ผมขออนุญาตพอกำเนอะ มันจะวิดออกกันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอขอมาทั้งแจ้งๆไปหน่อยหน่อยหน่อยแม่เนอะ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตแม่เปิ่นก่อนเนาะนะครับ เป็นปลาสะเด็ดนะครับ แม่แม่เอาอย่างจอมครับนี่ เอากุ้งครับนะครับ เป็นปลาสะเด็ดนะครับนะครับ อันนี้แม่เป็นก็จอมได้นะครับนะครับปลาสะเด็ดตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นแหมหนึ่งวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับเนาะ หาอยู่หากินนะครับเนาะ เสาะปูเสาะป่าจ่อมเบ็ดอย่างนี้นะครับ นะครับ
เออทำได้เนาะ
เป็นกุ้ง
สูงจัง
ครับ เป็นกุ้งยังไงนะครับแม่ อ๋อนี่นะครับ
กุ้งหอย
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพอคำนะครับนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นกุ้งนะครับเนาะ เป็นอ่องปูด้วยครับ ปูด้วยนะครับเนาะ นะครับ เป็นกุ้ง เอากุ้งจอมนะครับ นะครับ
แต่ขายพุ่นนะเขาได้ปลาหลาย
อืม
วางก้อนกะโตโตโตเขาได้กัน
น้ำท่วมผมก็ครับตรงนี้ไหมครับ
น้ำท่วมอยู่
ท่วมอยู่นะครับเนาะ
ช่วงก่อนก็น้ำท่วมอยู่
ครับ นะครับ นี่แม่ก็ กำลังจ่อมเบ็ดอยู่นะครับนะ มีปุ่นแหมโคนนะครับตรงปุ่น แต่ปีปุ่นก็จอมเหมือนกันนะครับ ปุ่นนะครับ
พุ่นกำลังกับมา
เนาะอันนี้ เออนะครับ
ถ้าฝนตกมันถ้ามันห่วงฝนมันก็บ่ค่อยกิน
อ๋อ ถ้ามันหูฝนก็บอกให้กินไม่เหี่ยนะครับเนาะ
อืม
ครับ อัน อันนี้เป็นห้องน้ำเนี่ยครับนี่ แม่น้ำเนี่ยครับแม่
นี่
มันมาจากไหนครับนี่
มาอันจากอันน้ำพุงบ่
น้ำพุงนะครับเนาะ
น้ำพุงพุ่น
ครับ แม่ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านเนี่ยครับนี่ ชื่อหมู่บ้านครับ
บ้านซักพัฒนา
บ้านซักพัฒนานะครับเนาะ ตำบลเนี่ยครับ
ตำบลประแดด
ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นแล้วเจ้า
อ๋อ นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมครับ ชมบรรยากาศนะครับ บ้านนอกบ้านเฮานะครับเนาะ ดูนะครับ ก็มืดฝนมาเป็นบางตีนะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกครับแม่
ตกอยู่
ตกอยู่นะครับเนาะ มันกำลังมาแดดวันนี้นะครับเนาะ
กำลังมาได้น้ำมืดมาพุ่นละ
ครับ ครับ นะครับ มืดมาแล้วครับ นะครับ ใครกึดเติงหาบ้าน <laughs> พอผ่าบรรยากาศไว้นะครับเนาะ ครับ ชมบรรยากาศนะครับนะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะ ตรงบ้านเฮานะครับ นะครับหาอยู่หากินกันนะครับ
มี มีอัน หาทำงานอย่างเนาะ
ครับ
ได้ก็หากินเนี่ย
ครับจ่อมเบ็ดเป็นเนาะแม่เนาะจ่อมอีกก็ม่วนอยู่เนาะแม่เนาะ
ผมมีก็ม่วนคลายเครียด
ครับ ครับ คลายเครียด <laughs> มีความสุขดีนะครับเนาะ อยู่หากินนะครับเนาะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตั้งปีแหมโคนเปิ้นนะครับเนาะ ครับ ไปสอบถามเปิ้นพอแล้วว่าเปิ้นจะได้กอนะครับเนาะ นี่อันนี้ก็แดดออกนะครับเนาะมืดฝนเล็กน้อยนะครับนะครับ เป็นแม่น้ำนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดู ตั้งปีเปิ่นก่อนนะครับว่า จะได้อย่างห้องนะครับ จะได้ป่าอย่างกอนะครับ ครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม เป็นได้บ้างครับ
กำลังมาทำ
กำลังมาชมนะครับเนาะ นะครับท่านผู้ชมครับเป็นห้องน้อยๆนะครับ ก็มีป่าอยู่นะครับ นะครับ ป่าพี่อยู่ตรงไหนครับกับกำลังมานี่เนาะเอาไว้ใน
ในน้ำโป่
ในน้ำโปนะครับเนาะครับ
กำลังมากำลังได้ตัวเดียว
<laughs> ได้ตัวเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูปีเปิ่นพอดีปีเปิ่นกำลังมานะครับ เป็นปลาสะเด็ดนะครับเนาะ นะครับท่านผู้ชมครับ ไปพี่เปิ่นกำลังมานะครับนะครับได้ปลาสะเด็ดตวงแล้วนะครับ นะครับพี่เอาอย่างจอมครับ เอาเป็นเอาอย่างเป็นเป็นเหยื่อครับ
กุ้งจะได้ว่า
กุ้งนะครับเนาะนะครับ นะครับปีเปิ่นก็เอากุ้งนะครับ กุ้งนี่ไปซ่อนไหนมาครับ ซื้อเอานะครับเนาะนะครับท่านผู้ชมครับ ใจกุ้งเป็นเหยื่อนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นแหมหนึ่งวิถีนะครับ การหาอยู่หากินเสาะว่าหากินนะครับ บ้านเฮานะครับเนาะครับ ครับ บรรยากาศชมบรรยากาศตัวนี้นะครับเนาะ ที่อำเภอป่าแดดนะครับ นะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ อันนี้วานเอาเนาะพี่เนาะ พันวานนานะครับเนาะ วานต้นเข้าเนี่ยนะครับนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ครับนะครับ ครับก็ หากผู้ชมเอ่อฝากทุกฝากผู้ชมทุกท่านตัวนะครับเนาะหากชอบบรรยากาศนี้นะครับเนาะซ้อว่าหากินนะครับเนาะ ซ้อปูซ้อปลาบางทีก็ไป ปลาเปิ่นจ่อมเบ็ดนะครับเนาะตกจำไซเบ็ดอย่างเงี้ยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากกดติดตามแฮมกัมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนพี่ขอบคุณเจ้านั่งนะครับผม ครับครับผมลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผมประกันคลิปหน้าครับ